เสือซุ่มจริง
เสือซุ่ม
เออ
เออ
โอ้โหแบบ
เออเปิดทีนึงเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ค่อยค่อยค่อยแทบหัวใจวายอ่ะมีทั้งคอนโดมีทั้งรถสองคันสามคัน
ลุงจิมว่าแน่แล้วก็ยัง
ลูกสาวก็โตอีกเรียนมหาลัยอีก
สร้างภาพค่อยนะ
เขามีทองด้วยนะ
มีทองอีกต่างหาก
ทองอีกเสือมีคอนโดมีรถสองคันมีทอง
ท้องเป็นกระบะเลยนะ
เออถามถามเสือเสือมีแฟนหรือยัง
เดี๋ยวจะยืมทองไปแข่งกับเจ้าแม่
เฮ้ย ยิงคำถามเลย เสือมีแฟนหรือยัง
นั่นมาอีกแล้วหนึ่งคลิป
ครับป้าบอกว่าใครจะร่วมบุญร่วมตอนนี้เลยนะครับป้าจะโอนแล้วนะครับ
นะตรงเลยนะ
คลิปนะครับพี่เสือพาไปนะครับทุกท่านนะครับ
โอ้
ค่ะ
ลุงจิมมี่
นะครับเรามาดูครับ
จิมมี่
ค่ะ
จิมมี่เรื่องจริงครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยล้านครับ
หนึ่งร้อยล้านสาธุสาธุครับ
สาธุฝากอยู่ใส่ละข่อยคือบ่ได้ถือมา ยายไม่ได้ถือมาเดี๋ยว
พ่อทนายนกนะครับ
ถือมาบ่
คุณพ่อบุญเลิศนะครับ
มีแต่ใบเสร็จ
ไม่มีถือมา เดี๋ยวยายไปเอามาให้นะคะ
ก็
ต้องใช้เวลาอีกสัก
บอส
นาทีเด้อ
ไม่ได้ถือมาเดี๋ยวเดินไปเอาที่รถ เดี๋ยวไปเอาที่รถให้
ตังไว้ที่บ้านอีกไว้ซื้อตู้เซฟอีก
โอ้โหตู้เซฟที่ไหน
โอ้นะครับ
ไปนับเหรียญเนี่ย
เดี๋ยวไปเอามาให้นะคะ
เหรียญมาให้
นับเหรียญมาเผื่อเลยนะ
โอเคนะครับ เราต้องส่งกำลังใจให้กันและกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
รวมนะคะ
ให้ถ่ายเร็วพี่น้องยูทูบเบอร์ร่วมใจกันนะครับ
นี่นะคะ ร่วมบุญด้วยนะคะ
สาธุ
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
สาธุสาธุครับ
ทำบุญทำ
ทำบุญทำทำตามศรัทธานะครับ
มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น
โอ้ทำบุญไหมโอ้
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
รอก่อน รอลุงจิมไปเอามาก่อน
รอลุงจิมเดี๋ยวก่อนนะคะ
ร้อยบาท
เต็มลุงจิมต้องแบงค์แบงค์เทานะช่องใหญ่อะแล้วก็เป็นการรวมน้ำใจสิครับนะยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับ ก็
จ้า
ถึงเราไม่ได้ไปเราก็ส่งน้ำใจให้อ่าทนายนบนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจ
ค่ะ
กับการจากไปของคุณพ่อทนายนะครับนะวันนี้ก็ยูทูบเบอร์ก็ร่วมใจกันนะครับนะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าก็จะส่งพวงหรีดไปให้นะครับที่งานนะครับ นะ ลุงพลก็ครับตอนนี้ก็เร่งทำงานครับให้
ขอบคุณนะคะ
ลุงก็เร่งๆให้มันสุดแถวเหรอเพราะว่าสุดหมดปูน
นะ
สวัสดีค่ะ
หมด
สวัสดีนะคะ
ที่ที่คุกคุกไว้นะ
อ๋อพี่คิมมี่โอ้ยดีใจมากเลยพี่คิมมี่มา
ไม่เจอไม่เจอมากเลย
อ่านี่นะคะ
ดีใจมากเลยได้ยิน
ขอโทษนะคะที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
คุณอารี
คุณธนิดา สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณวายนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ
สาธุสาธุนะครับพี่ครับนะ
คุณอะไรนี่ คุณ
เบอร์นะครับมี
นางอะไรนางโบอะไร
ยาสมรพี่เสือ
ค่ะ
พี่เจ้ย แล้วก็
แล้วก็รอลุงจิมก่อน
ยายฮันนี่
ยาสมรนะครับนะนี่ครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ก็ยานี่นะครับยานี่นะครับนะ
โอเคนะคะ subscribe ด้วยนะคะ
ร่วมบุญ
หายไปแล้วร่วมบุญไปแล้วนะคะ แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ
เดี๋ยวแอนก็จะรอไป
สวัสดีค่ะนะคะ
ใช่นะครับ
ล้างของล้างอะไรนะคะเดี๋ยวให้กระตักปูนก่อน
ก็สาธุอนุโมทนาทุกท่านก็ขอให้การจากไปของคุณพ่อทนายนบนะครับขอให้ไปสู่สวงสวรรค์นะครับ
จะตักปูนให้หมดก่อนอามาแล้วคุแล้วเอาตักเลยครับผม เราก็จะได้ล้างเครื่องมือเครื่องไม้นะตอนนี้
ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณพ่อครับเราก็เป็นยูทูบเบอร์
คุณอลงกรณ์สวัสดีจ้า
สายลุงพลนะครับเนาะ
อ่าเหลืออีกหนึ่งคู่แล้วครับพี่น้องเฮ้
ใช่นะครับ
เฮลั่นเลยครับพี่น้อง
เฮ้ยร้านอีกแล้ว
เฮลั่นแล้วครับพี่น้อง
เอาหมุน หมุน
นี่ครับป้าใจบ้านนี่ดีครับ
นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปตักน้ำแช่ของแช่อะไรแล้วนะ
ตอนนี้เราก็นะครับลุงพลก็
จ้ะ เสร็จภารกิจนะคะวันนี้นะคะพรุ่งนี้ลุยต่อนะพี่น้อง
ครับโอ้สาธุสาธุนะครับ ป้า อ้าว อยู่ในครัวนี่ด้วยเหรอ ครับสาธุกับป้าท้ายบ้านครับหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวเราจะแซนกล้องมาตรงนี้นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะทีมงานเรานะคะ
ครับก็เจอก็นั่งก็ร่วมไปครับ
จ้ะ นี่ค่ะแอดแอนก็ได้มานั่งพักช่วงท้ายนะคะ
นี่โอ้โหสุดยอดมากครับน้องหญิง
เพราะว่ามีคนมาช่วยนะคะ
เป็นอย่างนี้นะครับไม่ธรรมดาสิ
นี่นะคะ
กล้ามขึ้นเป็นมัดเลยสิครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
แล้วคุณหญิงนะครับไม่ธรรมดานะครับ
อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
หมดแล้ว
เรียบร้อยได้เวลาล้างเครื่องมือ
โอ้หมดแล้ว
โอ้โห
หมดแล้วนะคะเอฟ
นะครับครับ
ซี
ต่อไปน้ำใกล้ๆเราแล้วสิครับนะ
หมดแล้วนะคะ ปูนหมดแล้วลุงก็จะหยุดนะคะ
หยุดก่อนครับ
อันนั้นเคาะเด้อหาค้อนมาเคาะ มันติดมันติด
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
เอาพอเหรอ
ปูนมันมืดแล้ว ลุงก็อยากพักผ่อน ทางนู้นก็จะล้างเครื่องมือแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
วัดเด็กหนีบเด็กใส่เลยโอ้
อะไรนะ
หนีบเด็กยาวใส่
โอ้ หยิบเด็กยาวใส่เลย
ได้เท่าไหร่ ตลับเมตรวัดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลโอ้ขอโทษนะคะ สะดุดขากล้องนะคะ
เด้อ มีเล็กมีเล็ก ตัดมาแม่ ฮะ ตัดไหนเนี่ย
รวมด้วยช่วยกันนะคะ แต่ทางนู้นมันโดนแสงไฟนะคะ เอฟ ซี มันสะท้อนแสง อันนั้นแหละตัดไว้แล้ว แต่ไม่รู้ต้องตัดอีกหรือเปล่า
ดีอยู่เนี่ยบริกร
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์จ้า
ไม่ใช่ละจอ จะจอบ่จอไหนเนาะ ออกมาลูกโต
เทค่ะ เทแล้วเราก็คว่ำไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ลุย
พรุ่งนี้ค่อยทำต่อนะคะ เอฟ ซี ทำงานในร่มนะคะ ห้องครัวป้านะคะ ห้องครัว
อ้าวโอ้โห นับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
โอ้หมุนติ้วๆเลยไม่บอกกัน
เน็ตไม่บอกเลยเหรอ
พี่เคมี่บอกมากดให้กำลังใจน้องแอนทุกเช้าขอบคุณค่ะแอนน่าจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนาะ
โอ้ย อืม
คุณอะไรทำงานกันมากินข้าวกันยังคะยังเลยค่ะป้าที่บ้านทำกับข้าวแล้วแหละ
แมงเข้าหูเลยเอฟซีแมงมันเยอะนะคะ แมงเข้าหูนะคะ เอฟ ซี
สองค่ะคุณอลงกรคุณ
ตัดไปสองเส้น
แมงเยอะมากนะคะ
วิไลสวัสดีแอน
ตัดเหล็ก
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ
โอ้ยเขาเรียกไปเถอะ
โอ้แมลงเสียงแมลง
อาลีสวัสดีค่ะ
แมลงมากเลยเข้าหูด้วย เอาให้บอสเลย เอาไปให้ป้า ป้าจะโอนข้างใน เอาให้
อะไรเหรอสงสารน้องแอนสู้เขาบอกโอ
เงินที่ว่าช่วย ซื้อพว้งหรีด
ขอบพระคุณมากเลยค่ะจ้ะ
นั่นไง ให้บอสแล้ว อ๋อโอเค
ก็มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเราอยู่บ้านเรานะเหมือนที่น้องบอก
อะไรนะ ไม่ไม่อันนี้จะใส่
บ้านเราก็เราก็ช่วยเหลือ
อันนี้จะใส่เหล็กก่อนพรุ่งนี้ใส่เหล็กก่อน
เรียกตัวอะไรวะเนี่ยเยอะมาก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกใจจ้า
เอาใส่แล้วก็ต่อ